Hey boy, take a look at me. Let me dirty up your mind.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A'Lure Behind ทาง Alure Channel Sexy ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กเกลก็มารับหน้าที่ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลังการถ่ายทำของ A'Lure Magazine ค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แห่งนี้นั่นเองสำหรับชายหาดริมทะเลนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเรากำลังอยู่ในคอนเซปต์ของ Summer Beach นะคะกับ A'Lure Magazine Volume ที่ สามสิบสี่ ค่ะ โดยที่เราก็นำเสนอไปแล้วถึง สอง นางแบบที่มีหุ่น โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าคนแรกเนี่ยกุ๊กเกลก็ได้เห็นได้สัมภาษณ์ ก็น่ารักเต้นได้อย่างอืมแซ่บมากเลยนะคะสะโพกโยกย้ายโอ้โหสวยงามเลยทีเดียว ส่วนคนที่สองนะคะก็หุ่นอย่างกับนางงามแซะบะเชะบะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่สามค่ะกุ๊กเกลเองก็ยังไม่ค่อยรู้นะคะว่าจะมีหน้าตาแบบไหน แต่แอบกระซิบค่ะว่าเป็น sport girl อืม sport girl กับริมหาดมันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมนึกออกไหมคะ ถ้ายังนึกไม่ออกเดี๋ยวตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับนางแบบคนนี้กันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิริวรรณ ชลาลัยโรจน์กุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอปเปิลค่ะ สัดส่วนก็ สามสิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ สามสิบสี่ ค่ะ ส่วนอายุนะคะ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้ว ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบว่า เออตัวเองก็แบบไม่ได้ดูดีแบบเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อะไรประมาณเนี้ย <laughs> แต่ก็แบบก็ดีใจอะค่ะที่ได้เข้ามาทำงานนี้ ก็เชื้อเชื้อสายจีน ลูกครึ่งจีนค่ะ หมวยมาก ถ้าพูดถึงคำว่า alure ในความรู้สึกของหนูก็อาจจะเป็นแบบว่าแนวเซ็กซี่เซ็กซี่อาจจะแบบเซ็กซี่ไปเลยหรือแบบเซ็กซี่ใสๆน่ารักน่ารักแบ๊วๆ คิดไหมว่าทำไม A'Lure ถึงต้องเลือกมาถ่าย ก็แบบว่า ก็คิดนะเลือกหนูมาถ่ายก็ดีนะ อะไรเงี้ย หนูก็แบบ คือหนู หนูคิดว่าในความคิดของหนูนะ character หนูว่าไม่แบบ ไม่ได้แบบว่าเหมาะจะถ่ายเซ็กซี่อะไรแบบ เซ็กซี่ล้วนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูเป็นคนกวนๆฮาๆ แล้วแบบว่า ก็อย่างเงี้ย มันบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> อ่ะฮะ มั่นใจไหม ไม่มั่นใจเลย เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลย แต่ถ้ากวนได้ตลอดเวลา <laughs> ถ้า ถ้าดูดีมันก็มีบางมุมนะ จะบอกว่าแบบว่ามันแบบแย่ทุกมุมอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่ใช่อ่ะ คนเรามันต้องมีมุมสวยของตัวเองใช่ป่ะ มุมไหนหรอ มุมแบบปิดไฟมืดหมดแล้วก็ส่องกระจก <laughs> อ่าเหนื่อยไหม ล้าไหม ก็ไม่นะคะ แบบ เพราะว่าพี่ๆทีมงานเป็นกันเองทุกคนน่ะ เออ แล้วแบบพอเรามาทีแรกเราก็แบบกวนๆเขาไว้แล้วทุกคนอะไรเงี้ย มันก็เลยดูสนิทกัน ดูเป็นกันเองมาก มันก็เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่กับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอากาศร้อนอย่างนี้จะให้รีแลกซ์ ก็อาจจะเป็นเล่นน้ำทะเลมั้ง แต่ก็ดำเนาะ มันก็ร้อนอยู่ดีอะ ก็แบบอาจจะหาแบบเครื่องดื่มอะไรเย็นๆนั่งใต้ร่มชิลๆลมพัดโบกๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ชิลไปเรื่อยๆ สักพักก็จะหลับ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ก่อนอื่นเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ทาครีมเสร็จต้องใส่ Big Eye ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ Big Eye ค่ะ Big Eye เสร็จต้องมีคิ้วนะคะ อ่า คิ้วนี่ก็หมดไปประมาณสามนาทีแล้วใช่ป่ะ อ่ะฮะ แล้วก็แค่นั้นแหละ แล้วก็กลอสใสๆ พอแล้ว ก็แบบใสๆ อ่ะฮะ วันสบายๆ เคล็ดลับ เคล็ดลับในการดูแลรูปร่าง ก็ทานให้ตรงเวลาค่ะ อันนี้สำคัญมาก ทานให้ตรงเวลา แล้วมื้อเย็นทานให้เบาที่สุด อ่าฮะ สำหรับผิวก็ทาครีมค่ะ หมั่นทาครีมอย่าปล่อยให้ผิวแห้ง เพราะว่าถ้าผิวแห้งมันจะทำให้แบบผิวเป็นริ้วรอยง่าย ดำง่าย อันนี้เคล็ดลับเลยเนี่ย เซ็กซี่ funny cutie funny ค่ะ ตรงๆเลยค่ะ ประเด็นค่ะ <laughs> สามสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น อ่า ห้าว โหด แมน มันครบแล้วนี่เนาะ สามอย่าง นั่นแหละ รวมเป็นเราหมดเลยอ่ะ มันคือใช่เราเลยอ่ะ สเปค สเปคผู้ชาย ต้องเรียบร้อยไหม ไม่นะ ชอบคนที่แบบว่ากวนๆฮาๆเหมือนกันมากกว่า คือแบบว่าสามารถคุยแบบเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นพี่น้องก็ได้แบบ จะแบบบางอารมณ์ก็เป็นแฟน บางอารมณ์ก็แบบให้คำปรึกษาเราได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเข้ากับเราได้มากกว่า ถ้าแบบคุยเหมือนแบบจะมาแบบหยอดหยอดเราอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ ขอนับก่อนนะ พี่ขอยืมนิ้วหน่อย เวลาคุยกับใครอย่างเงี้ยก็จะคุยคนเดียว เจ้าชู้นะเป็นคนเจ้าชู้คือแบบชอบมองชอบแซวชอบแบบอย่างงู้นอย่างนี้ แต่คือเวลาถ้าจะคุยกับใครแบบจริงๆจังๆเหมือนแบบจะคบกับเขาอย่างเงี้ยก็จะคุยคนเดียว เคยไปหักอกใครแล้วเขาคลั่งไคล้อย่างนี้เหรอ ก็คือแบบเหมือนเคยคุยกับ คนนึงอย่างเงี้ยแล้วแบบคือเขางี่เง่ามากเราก็เลยแบบให้เพื่อนเราอีกคนนึงอะไปบอกเขาว่าเออคือเขาแบบเขาเป็น boyfriend เราเนาะอะไรประมาณนี้ใช่ปะเขาก็ ไปบอกกับเพื่อนเขา ซึ่งเพื่อนเขาอะเราก็รู้จักใช่ป่ะเออเพื่อนเขาก็มาบอกเราบอกเนี่ยคนเนี้ยเขา hurt กับเธอมากเลยนะแบบเขามานั่งบ่นกับเราเนี่ยเราก็ว่าแบบ ใครวะใครวะพอ ไปไปมาๆแบบกลายเป็นเราเหรออะไรเงี้ยเขา hurt เราอะไรเงี้ยทั้งๆที่แบบว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคนนั้นกับเราอะรู้จักกัน ถ้าจะถามว่าได้ถ่าย magazine แล้วจะได้ขึ้นปกไหม หวังว่าอยากจะได้ขึ้นปกไหม หวังค่ะทุกคนหวังค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นขอแบบเป็นเศษเสี้ยวมุมเล็กๆตรงเลขหน้าหนังสือก็ยังดีอ่ะ เอออย่างนั้นอ่ะ แต่ถ้าได้ขึ้นปกเลยนะ อ่ะ ฟินมากอ่ะ จริงๆ แต่อย่างน้อยอ่ะ ขอมุมหนังสือนิดนึงก็ยังดีนะ ก็ยังไงวันนี้ก็ Apple ก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะสำหรับ Allure Volume สามสิบสี่ เนาะ ยังไง Apple ก็เป็นคนพูดตรงๆอย่างเงี้ยห้าวๆฮาๆ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากจะมาถ่ายแบบ A'Lure Magazine นะคะ อย่ากลัวนะจริงๆ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเราถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองอะเราทำได้ทุกอย่าง อือฮึเข้ามา cast ได้เลย รับรอง เชื่อมั่นเข้าไว้ได้แน่นอน A'Lure Behind yes
อ๋อ แม่เราก็นึกว่าทีมงานก็เรียกน้องหมวยน้องหมวยที่แท้ก็ชื่อน้องแอปเปิลนั่นเองนะคะ แม่แต่ก็เห็นหน้าหมวยหมวยแบบนี้เนี่ยมันจะมีความจิ้มลิ้มน่ารักและความเซ็กซี่ล่ะจะมีหรือเปล่า แต่ต้องมีอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเรานะคะก็ได้เลือกคัดสรรนะคะสำหรับสาวที่มีความเซ็กซี่ funny และก็ cutie มาฝากคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องพักกันสักครู่นะคะเพราะว่าในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูนะคะเบื้องหลังการทำงานของเธอว่าเธอจะแอคท่าได้อย่างสวยงามและก็เซ็กซี่มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
Hey boy, take a look at me. Let me dirty up your mind.